เติมเงินเกม Sword of Justice Online ผมขอแนะนำร้าน OverTopup สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund เน้นประหยัดจัดคำสั่งลบพื้นฐาน ประหยัดครบสูตร ต้องคำสั่งลบพื้นฐานบวกบัตรรายเดือน เน้นแฟร์ ชอบสนับสนุนเกม เติมมันทุกแพ็ค สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Sword of Justice ผมจะแนะนำตัวช่วยในการสำรวจแผนที่ต่างๆ ให้เราเข้าใกล้ระดับ Perfect เต็มทุกอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เร็วขึ้น ผมจะยกตัวอย่างที่เขาซานชิง เรากด M เขาซานชิงขึ้นมาเนี่ย พอเรากดตัวนี้ปั๊บ เราจะรู้ว่า เอ้ย ตอนนี้เนี่ยในส่วนของ หีบสมบัติเนี่ยเราเท่าไหร่ ผจญภัยเท่าไหร่ เหตุการณ์โลกเท่าไหร่ แล้วก็ขนนกกระเรียนสามบริสุทธิ์เท่าไหร่ แยกก่อนนะครับ จำแนกก่อน ตัวกล่องสมบัติเนี่ยสำรวจปริศนาหมายถึงกล่องสมบัติทั้งหมด รวมถึงการเล่น puzzle แบบต่างๆ เพื่อให้ได้รับกล่องสมบัติด้วยนะครับ ตัวนี้ อย่างที่สองใบเมเปิลสัญลักษณ์เป็นใบเมเปิลสีแดงผจญภัย อันนี้นี้ช่วยไม่ได้นะครับ ต้องวิ่งหาเอาเอง บางทีก็เจอโดยบังเอิญ บางทีก็เจอจากผ่านข่าวซุบซิบ บางครั้งเจอในแบบที่ว่าไปเจอ เอ็น พี ซี แล้วก็ทำเงื่อนไขกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้น อาจจะมอบอะไรให้สักอย่าง อาจจะทำ emotion อะไรสักอย่างนะครับเนี่ยเหตุการณ์ในโลกมนุษย์ก็เช่นกันครับ ต้องไปเดินหาเจอด้วยตัวเอง ส่วนตัวนี้ขนนกกระเรียนสามบริสุทธิ์ อันนี้มันจะเป็นไอเทมประจำ map ไอเทมประจำ map เพื่อเอาไปแลกของประจำ map นี่ ของขึ้นชื่อเขาซานชิง จะต้องใช้ขนนกกระเรียนสามบริสุทธิ์ในการแลกครับ เนี่ยสิบห้าจะแลกอันนี้ได้ห้าจะแลกอันนี้ได้ ก็ทั้งหมดเป็นยี่สิบ แล้วของพวกนี้มันก็มีอยู่พอดีนะครับยี่สิบ ถ้าเราเก็บได้ครบเราก็จะแลกของประจำแผนที่นั้นๆได้ครบ แต่เงื่อนไขที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ เขาจะช่วยได้เฉพาะกล่องสมบัตินะครับกับไอเทมประจำแผนที่เท่านั้น สองอย่างนี้ไม่ช่วย และมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งคือ เราจะต้องทำการสำรวจจนถึงจุดหนึ่งก่อน ถึงจะมีตัวช่วย จุดหนึ่งที่ว่าคืออะไรให้มาดูที่กระเป๋าครับ ในกระเป๋าของเรานี้พอมาดูนะครับ มาดูยุทธภพ มาดูโหมดเข้ามาที่โหมด แล้วเข้ามาที่สำรวจ ดูว่าเรามีถุงตรงนี้ถุงเนี่ย สองแบบแล้วหรือยัง ถุงหนึ่งจะเขียนว่า ทิวทัศน์ ถุงหนึ่งจะเขียนว่าปริศนา โดยที่มันจะบอกไว้นะครับว่าเขาซันชิงทิวทัศน์เขาซันชิงปริศนา ถ้าเรามีสองตัวนี้เมื่อไหร่ กดใช้ครับ แล้วมันจะ activate ไอ้ส่วนที่เหลือมาให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตอนนี้เขาซันชิงผม แผนที่แบบนี้ไม่มีอะไรบอกเลยนะ แล้วก็สำรวจปริศนาเหลือเท่านี้ ขนนกกระเรียนสามเหลือเท่านี้ ทีนี้ผมจะกดใช้ไอ้ถุงเมื่อกี้ละ สถานะนะครับเอ้ยโหมดสำรวจ ผมจะกดใช้ถุงสมบัติวิเศษนะครับใช้ เอาละครับพอผมกดใช้นะ จะเห็นว่ามีอะไรโผล่ขึ้นมาบ้าง มีอันนี้ปริศนา มีอันนี้ทิวทัศน์ มีอันนี้ทิวทัศน์นะครับแล้วก็มีทิวทัศน์แล้วก็มีปริศนาที่เดินได้ด้วยอ่างั้นเดี๋ยวเราจะมาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับปริศนาใกล้ๆนี่ ลองใช้ข้อแรกติดตามนะ มันเป็นความขี้เกียจที่มันจะให้นำไปนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้อยากจะไอ้นี่นะให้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 แบบว่าวิ่ง วิ่งตามแบบไม่สนอะไรเลยอะเพราะว่ามันทำให้เราพลาดบางอย่างครับ บางทีวิ่งไปเจอผีเสื้อเนี่ยแล้วผีเสื้อมันบินไปแล้วเนี่ยเราเราไม่รู้เรื่อง อ่าเราก็งงว่าอ้าวตกลงมีอะไรนะครับบางที ผมก็เลยคิดว่าให้เราวิ่งไปตามปกติจะดีกว่า เดี๋ยวผมลองทำปริศนานี้นะว่าใช่ไม่ใช่ อะไรอย่างไรนะครับนี่เห็นไหม มันจะมีแล้วเราก็ได้อันนี้มาละ เราก็ได้กล่อง เนี่ยได้แว่นทรงกลมแล้ว อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดูอีกที่หนึ่ง ตรงนี้นะเราเข้าใกล้ตรงนี้ละ นี่ ลองไล่ติดตามดู เนี่ยครับ ก็จะเป็น นู่นแล้วตรงนู้นก็จะเป็นในนี่อีกตัวหนึ่ง มาดูความคืบหน้าต่อนะ ก็จะเห็นว่าความคืบหน้ามันมากขึ้นนะทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าถึงจุดหนึ่งแล้วนะ ไอ้ถุงนี้มันหมด คือเราค่อนข้างขี้เกียจละอยากจะใช้ถุงนี้ช่วยช่วยช่วยตลอดเวลาเลยเนี่ย แล้วมันหมด เรามาดูที่ตรงนี้ สถานะครับแล้วก็มาที่ช่างฝีมือ งานฝีมือ ก็จะเห็นว่า มันจะมีเขาซานชิงมาให้เราคราฟนะครับแค่สองตัวเท่านั้นทิวทัศน์กับปริศนา ทิวทัศน์ก็คือ ไอเทมประจำแผนที่ปริศนาก็คือกล่องสมบัติทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่กับคนหรือต้องเล่น puzzle ก่อนหรือว่า ไปเดินเก็บได้เลย แน่นอนว่าของมืออื่นก็มีเห็นไหมครับ ดินแดนซ่งเหลียว เมืองฉางโจวของผมยังไม่เปิดเพราะอะไร ปลดล็อกรางวัลความคืบหน้าเปิดโลกกว้างก็คือ เขาจะมีมาให้ครับก็ต่อเมื่อเรา ไปเปิดแผนที่นั้นๆถึงจุดหนึ่งก่อนถึงจะยอมให้ทำอย่างนี้ได้ก็คือเป็นตัวช่วยนะครับ คือแค่ช่วยอ่ะไม่ได้ทำให้เราสบายตลอด แล้วก็ย้ำว่าเมื่อไหร่ถึงจะช่วย เมื่อคุณกดมาที่กระเป๋า โหมดสำรวจ แล้วเจอของเมืองนั้นๆถุงเมืองนั้นๆอยู่ในกระเป๋า ก็ถือว่า ใช้ได้ทำได้ครับ งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ